สวัสดีค่ะ ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้วไปพี่น้องไปหาเก็บเห็ดอีกสักรอบค่ะ ไปตอนในบ้านนี่เลยค่ะมันยังออกดีค่ะ ไปติดตามกันนะจ้ากดกดไลค์กดแชร์นี่เลยค่ะ ตอนนี้กำลังสิไปจ้ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาหาเก็บเห็ดดีค่ะย่างไป นี่เห็นแล้วค่ะ นี่ ได้เห็ดดอกหนึงแล้วมื้อนี้ อืม ได้กระตากัน ได้อีกแล้วค่ะ พอวออยู่นี่โอ้ยสองจุ่มโอ้ยสามจุ่มค่ะ เอ้ยสามจุ่ม โอ้ย มันมักจุงสิค่ะ อืมมาเด้อมาเด้อหมู เก็บเห็ดเก็บเห็ด เอาแต่แต่ขามันที่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหามีดจิ้มกัน อืมหามีดจิ้ม มีดจิ้มมีดจิ้ม อ้าว ถิ่มซ้ำ อืม มันนี่หัวตะมาหอดลงไม่ไม่ไม่ หัวตะลงมา มันนี่ได้สองสามจุ่มแล้ว อืมมันนี่ มันนี่แห้งแห้งได้ไหม พี่เบิ่งค่ะหาเห็ดหาเห็ด ค่อยๆพี่เบิ่ง มันอยู่ในนี่แหละอยู่ในป่านี่แหละเขาหาบ่เห็น ก็เหยียบมูลเบิด อืมหามันก่อนหาอีกก่อนหาอีกก่อน ให้แต่มัน นี่ ไม่แงะอยู่นี่ค่ะ เป็นจุ่ม แตกแงะอยู่นี่ ได้อยู่ดอกหนึง อืม ได้แล้วค่ะจุ่มเห็ด มีแต่จุ่มมัน จุ่มแล้วมันแซ่บ มามามาผู้ใด หนีโควิดมาหาเก็บเห็ดอยู่เด้อ หนีโควิดมาติดป่าเห็ดติดป่าเห็ดแต่บ่ได้เฮ็ดเวียกหยังหาแต่เห็ดอยู่นี่ล่ะ ก็พอได้ไปขายพอได้กิน แห่งบ่ได้เฮ็ดเวียกหยังค่ะหาแต่เห็ด แต่มันคักหลายติดป่าเห็ดนี่ ติดป่าเห็ดปานติดเกมมนุษย์ <laughs> นี่เห็นแล้วค่ะ เป็นโอ้ลูกอยู่นี่ เห็ดเห็ดค่ะเห็ด เห็ด เห็นนะ สองจุ่ม อืม สองจุ่มสองจุ่ม อ้าวตัดหลายผุดมาเลยค่ะ เอ้ย ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว อืมเอา ใส่ก็ใส่บ่ถึก ดูนี่ได้สองจุ่ม นี่ก็ ออกเทละมูน้อยๆ นี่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 แม่นบ่เนี่ยดิน ดินโป่งอยู่เนี่ย อืมบ่แม่น เห็นบ่เห็นบ่ เห็ดค่ะเห็ด ได้เห็ดอีกแล้ว ดอก นี่จุ่มงามค่ะ จุ่มงามจุ่มงาม มาป่าเก้าก่อนพี่น้องมาว่านี่ป้านี่ได้ ดอกหลายดอกได้ สามสี่ดอกพุ่นน่ะ โอ้มีมีพี่น้องมีกำลังออกกำลังออก นี่นี่ นี่นี่นี่ นี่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  กำลังออก เอ้ยออกมาถึกแดด อืมออกมาถึกแดด เน่าบ่เนี่ย นี่เด้เนี่ย เป็นกุนนะมีบ่เนี่ย เมื่อวานนี่ ได้สี่หาดอกอยู่เนี่ยอยู่นี่เด้ โอ้ เห็ด เห็ดปวก พี่พี่ได้อีกอะ นี่เห็ดเขาไข่ เออ เห็ดเขาไข่ เห็ดปวก นี่เห็ดจุกอีกได้อีกจุ่มนึง เห็ดเขาไข่ โอ้ยหักเบิดเลย ได้อีดิ เขามากระตกอีดิ เห็ดเขาไข่ เห็ดปวกเห็ดปวกตาบ ไปดอกบังไง เฮ้ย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  ได้เห็ดดอกเห็ดปวกดอกหนึ่งกะดีใจเลยค่ะไปไปป่าไม้พี่น้อง มาป่าไม้ค่ะ แตกมันอยู่นี่นี่มันเห็ดปะเนี่ยเบิ่งดูล่ะเบิ่งดูเบิ่งก่อนเบิ่งก่อนมันแม่นเห็ดบ่แม่นเห็ด แตกมันจะเป็นเห็ดโอ้แม่นอีหลี แตกง่ายไง แต่เป็นเห็ดนะ แม่นกะเห็ดแต่ว่าโอ้ดอกง่ายอะ ดอกง่ายดอกง่ายพี่น้อง เอาเห็ดค่ะเอาเห็ด อือ เอาจะ ท้ายสิได้บุญเนาะ กล้องก็ได้ นี่ได้แล้วค่ะพี่น้อง ได้แล้วมูมูทั้งหลาย โอ้ เห็ดบักจุ่มบักไงเลย นี่มันอยู่ในขี้ดินค่ะ มันแตกมาอยู่เลย อืม เรียกปิดไว้ปิดไว้ ปิดไว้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  ได้แล้วดอกหนึ่ง มาป้าละดอกป้าละดอก ยังหายก่อนเด้อ นี่มีอีกแล้วค่ะแตกมันอยู่ที่เนี่ยเห็ดที่ไหนค่ะแมนเห็ดแท้ๆค่ะ ไงก่อน โอ้แมน มันหล่อป่ะเนี่ยฮะ แมนหล่อฮะบ่ โอ้ยแมนอีหลี แมนอีหลีค่ะแมนอีหลีเห็ดเห็ดเห็ด เห็ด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  แตกมาอยู่อยู่ เด้อ เบิ่งเห็ดค่ะ ผู้ใดเบิ่งเดี๋ยวก็ กดไลค์กดซับสไครต์นำแน่เด้อ มาเทียมมื้อหน้ามื้อรุ่นมาเทีย มีคลิปดีๆที่ได้มาลงให้เบิ่งที่ได้ที่ได้หูจักที่ได้ทันนะคันลงคลิปไป มื้อวานนี้มาหาแล้วบ่ทันได้ลงคลิปค่ะ คลิปมันเต็มเฮ็ดยากยาก แต่มื้อนี้ว่าสิไปลงให้ให้เบิ่งค่ะ อืม เอาเฮ็ดค่ะ ยังไงสิได้ ได้แล้วค่ะ พุ่นน่ะดอกบักใหญ่ ปลาไม้หายเห็ดค่ะ เห็นเห็ดแล้วค่ะเห็นบ่ นี่ได้จุ่มหนึ่งค่ะ ได้เห็ดอีหลีจุ่มหนึ่ง ได้ค่ะได้เห็ดจุ่มหนึ่ง ป้านี่เคยมาหาตั้งแต่หลายปีแล้ว แต่พระท่านไปนอกไปหน้าก็มาหาตัวนี้ละ ก็ไปเลี้ยงลูกเลี้ยงเต่า ก็ไปอยู่ไปกิน เลี้ยงลูกเลี้ยงเต่า เห็นแล้วค่ะ เห็ดค่ะเห็ดเห็ดเห็ดพูดนะ ดอกงามบ่รู้จ้ะ นี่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  เห็ดค่ะเห็ดจุ่มเห็ด หาไปหาไป นี่ค่ะ นี่ก็เห็ดอีกดอกนึง อืม นี่ได้แล้ว นี่ค่ะนี่ โอ้ไปค่ะเห็นไหมเห็นไหม แต่ละนี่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  เห็ดค่ะเห็ดเห็ด นี่ค่ะเห็ด จับจะได้พ่มาพี่ตัวเนี่ย ป้านี่เคยหากินแต่พ่อใด ว่าได้มาโดนแล้ว ขอเจ้าที่เจ้าทางเพิ่น ว่าได้อยู่ได้กิน นี่ไปลง YouTube บ่ใช่เนี่ย สิได้ไปลง YouTube ให้หมู่เบิ่ง ผู้ใดเบิ่งดอก กดติดตามกดกระดิ่งนำได้เด้อ หาเที่ยวมือรุ่นมาพ่อ ดอกงามๆก็ได้ ถ่ายหมู่เบิ่งอีกเด้อ ถ้าเห็นก็จะได้ถ่ายหมู่เบิ่งอีก นี่ดอกนึงค่ะ จุ่มมา นี่ละ อีกแล้วจุ่มนึง ได้แล้วค่ะจุ่มสองจุ่มน้อยๆ ได้แล้ว นางอ้อมตะวันโดนตะวันนั่นไปเห็นเจ็บจะได้เหยียบขาพะนะ จุ่มบักไงค่ะ สองดอกตรงนี้ มีดอกหนึ่ง สองจุ่มนี่ค่ะโอ้กำลังขึ้นมาค่ะ อืมเอาเห็ดกันได้ค่ะทานีกันได้ อืม พวกนี้เอาเอาพวกนึงเนี่ยที่เห็นไปหันนะ ปุ่น ยางอ้อมไปออกมาจนจะเหยียบเด้เนี่ย เอายางหาต้อยก่อน เห็นแล้วค่ะว่าติออกไปจากป้านนี่แหละล่ะเห็นไอ้นี่ปูรูอยู่ อืม นี่มันดีเลย กำลังมาสิออกจากป้านนี่ไหม ยางอ้อมไปอ้อมมาแล้วบ่ได้มาแต่ได้เนี่ย ได้แล้วค่ะได้แล้วได้อีกแล้ว จุ่มหนึ่ง โอ้ยางอ้อมไปอ้อมมาแล้วมันบ่ได้มันอยู่แถวๆนี้ติเฮ็ดนะ มันอยู่หลงหนทางไหม หายก็นะมีอีกบ่ มือรุ่นมาหานี่แหละเนาะ